จักบาทนี่
300ค่ะ
โอ้เขาเอิ้นห้างหยังก็ไปอ่ะ
ฮังเมียม มิมปลามิมธรรมชาติจ้าบ่ได้เลี้ยง
โอ้ โหคูน้ำมันใหญ่เนาะไปอะเนาะ
อันนี้น้ำหวานมัน
มีแต่หั่งเอาหัวหน้า
ปลาอาปาก เสีย กะดีมอนมา
ทำไม่ได้ต้นโดน
มันผู้บ่เอากินกัน
กินมากินเถอะมาแม่แต้ว
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
อุ้ยมือไหม
น้ำผึ้งเดือนห้า
ฮะ
ใช่เอามือไหมมือต้องหยาดกันไหม
อืม
อันนี้เขาคือกินนิ่มนะคะกินนิ่มนะคะ
น้ำผึ้งเดือนห้า
เดือนห้าน้ำผึ้งเดือนห้า
หวานโหดหวานโหดเดือนห้า
ยังไงเออว่าแบบ
โอ้โอ้โตผึ้ง
กินตัวนี้ มันจะมาหอนเลย
ละเอียดไม่พอ
บอกบอก
ว่าโหกันแล้ว
ไม่ยังพูดนี่คือดูดซูนิวแถวบัดนี้
เฮ้ยบ้างดิ
เอาไป
นี่มันแซ่บ
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
โอ้จะแซ่บแท้
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
จังใดก็
อย่างนี้เลย
ผู้นี้เดี๋ยวบัดนี้
นี่คำเดียวยังไม่หมด
พูดอย่าง
หืม
เห็นบ่ กินบ่แล้วมันคือหวานคักหวานแน่
ก็จะเป็นยังไงกินก็พอ
เอาจิ้มกันนะ ขึ้นแน่นอน เบาหวานเนี่ยขึ้นแน่นอน
นิ่มดังใหญ่จังเลย ผึ้งเดือนห้าผึ้งเดือนห้าเดี๋ยวซิมก่อนเด้อ อุ้ยนอนไหลออกไหม
อือหือ อือหือซูนิวเอาโลด
แซ่บ
เอาไปซีซิไปแน่
แค่พอละ
โอ้ยไม่ได้มาทางหลังมาแล้วเนาะ
แยกตาพร้อม
อันน้ำป่ากินเป็นอย่างอันไข่เหลืองเหลือง
เขาเอิ้นนวดนวด
ม่วนม่วน
นวล
ม่วน
ม่วน
เขาเรียกม่วนนี่เขาเรียกม่วนนิ่ม
ม่วนนิ่มม่วน
ม่วนนิ่มคืออย่างอาแปลเป็นภาษาไทย
เอาขวดพ่อเสียดายเลย
ม่วนก็คือคล้ายว่าอันสุดท้ายที่มันสิเฮ็ดทั้งมันสิแล้วแหม
อ๋อ
เลยไม่เห็นเป็นน้ำผึ้งไว้
มันเห็ดก้อนนี่ปะ อันนี้มันกอก้อนก้อนถือก้อน
ยักเวลม่วนก็คืออันสุดท้าย
โอ้ยสุดท้ายคุณดังมัน
แซ่บ เจ้าจะเฮ็ดอันนี้ป่ะ เอาก็เฮ็ดเอา
เอา
เฮ็ดเอาโอ้
โอ้เอาออกซื้อๆว่าได้กินอันนี้แต่ว่าจะกินใหม่พี่
แซ่บแซ่บแซ่บป้ากินหมดอยู่ใหม่ เอาออกกินเท่าไหร่
กินได้ดำๆ
โอ้ผู้นี้ผู้ของมัก
หวาน
แม่มึงนี่ของหวานมากมึงเลยเริ่มต้นแต่หลังแดง เอาเมนูแม่มึงเนี่ยเขาแน่ยังมาแล้วแม่มึงกระตา
อาเช็ดที่
โอ้ป่าดู
น้ำหวานมันเยอะแยะเลย
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม หวานมาก
นิ่มนะไม่ใครไม่มีบุญไม่ได้กินนะ
<coughs> หวานบักคัก หวานจนแหกคอ อันนี้คือม่วนม่วนคืออย่างประจักษ์คือกันเป็นเหลือง
ม้วนสุดท้ายมัน เป็นยา น้ำนิ่มแท้แล้วนี่เพราะเป็นน้ำนิ่มในขวด
ๆ
เอาออกมาจากป่าเลย
หวานบักคัก หวานจนแสบคอ เดี๋ยวยิบให้มึง
ใบกินเป็นบ่
ก็น่าจะเป็นนะ
เดี๋ยวกันแม่
อืม
เออมาถึงเลย
อ๋อ หวาน
หวาน
หวานชื่นใจสุดยอด อร่อย
<laughs> หวานจนแหกคอเนาะ หวานจนแสบคอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ